สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม PrinceBU นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับวิเคราะห์ว่า จิอันลุยจิ ดอนนารุมม่านะครับ นายประตูดาวรุ่งของ AC มิลานเนี่ยทีมรักของผมเนี่ย <laughs> นะครับว่าทำไมราคาตอนนี้ที่มันไม่ bug แล้วตอนแรกอะราคามัน bug ใช่ไหมครับ 1,500 ตอนนี้มันราคานะครับจาก 1,500 ในตอนนั้น ตอนนี้ 7 ล้านแล้ว <laughs> นะครับคือแต่แล้วก็มีแนวโน้มว่าราคาเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งหลายๆคนที่ไม่ได้ดู AC มิลานเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เหวอมากว่าโอ้โห ราคาเทียบซุปตาเลยนะนั่นน่ะ <laughs> นะครับก็คลิปนี้ทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้จักดอนนารุมม่าเนี่ยได้รู้จักมากขึ้นนะครับเผื่อแบบหาประตูสูงๆดาวรุ่งเนี่ยมีใครบ้าง พี่นะครับเผื่อมีคนถามมาแล้วก็โอเคเราไป ฟังประวัติสั้นๆแล้วก็ดู ความสามารถในเกมกันเลยครับ โอเคครับประวัติสั้นๆของ เจียนลุยจิ ดอนนารุมม่านะครับเกิดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 1999 นะครับที่เมือง คาเตลามาเล่ประเทศอิตาลีนะครับ เริ่มเป็นเยาวชนจริงๆในตอนแรกนะครับก็คือสโมสรคลับนาโปลีนะครับปี 2003 ถึงปี 2013 นะครับแล้วก็ ย้ายเข้ามาสู่ทีมเยาวชนของ AC มิลานนะครับอยู่กับทีมเยาวชนมิลานเนี่ยปี 2013 ถึงปี 2015 นะครับแล้วก็ขึ้นมาชุดใหญ่สโมสร AC มิลานก็คือปี 2015 นะครับภายใต้การคุมทัพของฟิลิปโป อินซากินะครับซึ่งตอนนั้นเป็นมือ 3 นะครับ แล้วก็ก้าวมาเป็นมือ 1 อย่างเต็มตัวในยุคของ ซินิซ่า มิไฮโลวิชนะครับแมตช์ที่เปิดตัวถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก็คือ เกมอุ่นเครื่องกับเรอัลมาดริดที่จีนนะครับซึ่งช็อตเด็ดตอนนั้นเลยก็คือการเซฟจุดโทษของโทนี่ ครอสนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่า ถือว่าสื่อในอิตาลีเนี่ยให้ความสนใจมากเลยนะครับซึ่งสามารถเขี่ยเดียโก้โลเปสเนี่ยออกจากมือหนึ่งได้อะคือเก่งมากนะครับเป็นที่สนใจอย่างยิ่งมากนะครับ สำหรับเจ้าหนูดอนนารุมม่านั่นเองนะครับอันนี้คือประวัติสั้นๆนะครับ โอเคครับผมเราไปดู ในเกมบ้างนะครับ สูง 196 น้ำหนัก 90 นะครับผม ตอนนี้มันติด boost ไลท์ไงทีมประจำสัปดาห์มันเลยขึ้นไป 78 เลยจาก 74 นะครับผม stat ตอนนี้ก็โอ้พุ่งรับ 78 รับบอล 75 ส่งบอล 68 ยืนตำแหน่ง 76 ปฏิกิริยา 84 นะครับ GK ปฏิกิริยา แล้วก็ปฏิกิริยาปกติ 83 นะครับผม ซึ่ง เด็ก 18 stat เท่านี้นะครับ ถือว่ายังพัฒนาได้อีกเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ ในประตูคนนี้นะครับ ติด boost ไลท์บ่อยแน่นอน เพราะโชว์ฟอร์มดีทุกนัดเลย <laughs> นะครับ โอเค อ่ะเราไปดูซิว่าในเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับเรามาดู การเซฟสวยๆในเกมกันบ้างนะครับเรื่องจริงแม่งดูไปแล้วหวือหวามากนี่ครับสิ่งแรกเลยนะครับที่ เห็นได้ชัดเจนจากจิอันลุยจิ ดอนนารุมม่าก็คือการยืนตำแหน่งครับการยืนตำแหน่ง ทำได้ดีมากนะครับใช้คำว่าดีมาก <laughs> นะครับนี่ครับส่วนใหญ่ที่เซฟได้แล้วก็บวกกับตัวมันสูงอยู่แล้วไงพอยืนตำแหน่งดี บอลมาตัวสูงอยู่แล้วนี่ก็ผ่านยากครับผม นี่ครับลูกเลียดก็ทำได้ดีนะหลายๆคนคิดว่าแม่งตัวสูงๆก็คงจะทำลูกเลียดได้ยากหน่อยนะครับแต่ว่าทำได้ดีเลยนะครับนี่ครับให้ดูไฮไลท์กันเรื่อยๆนะปาดมานี่ครับเซฟมือยาวขายาวอยู่แล้วครับดอนนารุมม่านะครับยืนตำแหน่งดี2คือ ปฏิกิริยาครับผมปฏิกิริยาในที่นี้ก็คือจังหวะที่ โดนลูกซ้ำเนี่ยนะครับ จากที่โดนมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยดอนนารุมม่าจะลุกขึ้นมาเร็ว นะครับลุกขึ้นมาเร็วอันนี้คือข้อโดดเด่นอีกตัวหนึ่งในดอนนารุมม่าเลยนะคือลูกซ้ำนี้ผมเล่นมาเนี่ยครับโดนไม่กี่ลูกเองนะ ส่วนใหญ่ก็จะลุกมาไวแล้วก็เซฟออกไปได้ นะครับผมอันนี้ให้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าดอนนารุมม่านี่ข้อเสียคือความสม่ำเสมอนะ บางนัดเนี่ยมันจะรั่วก็รั่วนะแต่บางนัดมันจะเซฟก็เซฟโหดมากเลยนะผ่านยากมากนะครับเนี่ยบางนะครับ แต่มันชอบเป็นตอนแมตช์เจอแบบพวกตำนานไม่รู้เป็นไรคึก <laughs> นะครับอันนี้รอเล่นบางแมตช์ก็คึกนะครับผมก็โอเคให้ดูกันเรื่อยๆครับจังหวะเซฟสวยๆ เสร็จลูกนี้ซื้อว่าเสร็จแล้วครับโหเซฟได้นะสุดยอดตอนนี้ราคาไปเท่าไหร่แล้วลดลงมา6ล้านแล้วนะครับ แล้วก็ผมมั่นใจว่าน่าจะประมาณไม่เกิน10ล้านมั้งประมาณนั้นนะสำหรับบวก1นะน่าจะไม่เกิน10ล้านผมว่า rate น่าจะประมาณนี้ครับ6 ถึง 8 ล้านนะครับ ติด boost light ก็ สรุปสั้นๆเลยว่าทำไมประตู ดอนนารุม่าเนี่ยถึงน่าใช้นะครับ 1 อายุ 18 อายุน้อยมาก 2 ขึ้นทีมชุดใหญ่ อิตาลีได้ อย่างรวดเร็วนะครับ 18 ปี แล้วก็หลายๆคนนะครับกูรูฟีฟ่าบอกว่าจะเก่งกว่านี้ได้อีกนะครับซึ่ง เดี๋ยว น้อยเอาลองไปเทียบกับประตูยอดนิยมอีกคนหนึ่งก็นอยเออร์อะ เอาแบบประตูยุคปัจจุบันนะไม่ฟันเดอร์ซาอะไรพวกนี้นะเอาแค่มานูเอลนอยเออร์อะเทียบแค่ปี 16 แล้วกันเนาะ สูงกว่านอยเออร์ครับ <laughs> นะครับ อันนี้ว่า 20 ไงนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ นี่ครับ นี่คือปี 16 นะครับแล้วอายุห่างกันเยอะเลยนะนี่ 1986 นี่ 1999 นะห่างกันเยอะเลยนะซึ่งมองว่าในอนาคตเนี่ยแม่ง stat แซงแน่ๆครับถ้ายังโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ นะครับก็เป็นประตูที่เรียกได้ว่ารีบจับจองครับก่อนที่ราคามันจะสูงไปกว่านี้นี่บวก5มาแล้วครับ112 ล้าน <laughs> นะครับก็โอเคครับก็คลิปนี้ทำมาเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเจ้าหนูเจียรุจิ ดอนนารุมม่านะครับประตูดาวรุ่งของสโมสร AC มิลานและว่าที่ประตูอันดับหนึ่งของทีมชาติอิตาลีคนต่อไปนะครับสำหรับใคร ชอบเห็นคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครมีประสบการณ์กับดอนนารุมม่าประทับใจอะไรยังไงก็แชร์กันคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย